พี่พี่พี่ทำเหมือนคูโบต้าทำพูดเหมือนคูโบต้าอะไรนะผมรถดั้มซิ่งดินด่วนเออ
ผมรับรถดั้มซิ่งดินด่วนไม่ปวดนะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น โอ้โหโดนไปเถอะดินด่วน โอ้ยปานอาจารย์ออดเลย ฮะ ขึ้นรถแล้วปานอาจารย์ออดแหมคนแหมดื้อแต่ว่า ออกไกลๆเด้อ อ่ะมาดูพี่วุฒิขับคันนี้ครับดินด่วนครับ ถ้า control cat นี่ของเขาเลยครับ นี่เดี๋ยวจะถามความรู้สึกว่าขับมาร์คทีเสี่ยยางแล้วเป็นยังไงบ้าง ปกติเนี่ยผมก็ไม่ ค่อยได้มารีวิวทีมงานเสี่ยยางสักเท่าไหร่เพราะว่าเอาจริงๆนะงานมันยุ่งนะแต่ว่าวันนี้ ต้องเสียสละให้พี่วุฒิครับเพราะว่าพี่วุฒิอุตส่าห์มาเยี่ยม ก็เลยพาทัวร์ซะหน่อยครับ ทีมงานนี้จะเป็นสายเขียวครับ สายเขียว <laughs> สายเขียว รถหกล้อนี่จะเป็นสีเขียวเกือบจะทุกคันนะ
อีซูซู
นี่นี่แล้วก็จะมาอีกคัน มีทั้งหมดวิ่งร่วมอยู่ด้วยกันในทีมงานเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคัน นะครับไปข้างนอกแล้วสามอยู่ในนี้สอง รถแมคโครที่ใช้ก็เป็นโกปิโก้ครับ Mark ทรี
เสียงคือเสียงอีอีอี
รถ ตลาดนิยมที่สุดในประเทศไทย ที่ราคาที่ยัง อยู่ติดชาร์ตลมบน ขนาดรถ อยู่มาตั้งสามสิบปี
เสียงอะไรวะ
เสียงสลักมุงกี มันไม่โดนจระบีสักทีเนาะ
แน่นเลย
มันไม่อัดจระบี
คือเสียงประตู
<laughs> เสียงประตูบอกกาฟิว นี่ครับมาดูอีกคันหนึ่งครับที่ เป็นรถประจำทีมงาน เสี่ยยางทรัพย์สินเมีย นะครับ รถใหม่ทีมงาน เสี่ยยางเนี่ยมีรถอยู่แล้วเนี่ยประมาณสี่คันนะครับคันนี้ประจำการ เข้าในทีมงานเรียบร้อยครับ รับเข้าประจำการเรียบร้อยครับ เพิ่งจะออกมาใหม่ๆเลยยังไม่ถึงสองเดือน ยัง รถคันนี้เขาซื้อมาหลายปันไดก่อน
แปดแสนแปด
แปดแสนแปดป้าเด็กกาสุภาพกันซื้อมาแปดแสนแปดปฏิ
แล้วเนาะ
ปัญญามาโทรมาหากูมิแต่แปดแสนถ่วนซุ้มบักกอกให้หัวมึง
โอ้แปดสิบแปดละครับเนี่ย
ยังโทรมาถามเขาอันพี่มีเดก้าว่าราคาแปดแสนถ่วน
มีดอก
โอ้สวยงามครับ โอ้ร้านกำนันสุด นะครับโอ้โหเบรกไหม สุดยอด สีสันสดใสครับคันนี้ผมก็ชอบอยู่ สีมันได้ครับ เอา เดก้าหมดนะครับนี่กำลังจะมาอีกคัน แถวสารคามร้อยเอ็ดนะครับ สารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะครับ จะชอบที่สุดคืออีซูซุเดก้าก็ล็อกกี้นะครับโอ้ยจะเบี่ยงมาทำไมเนี้ย <laughs> เมื่อเช้านี้ขับกาฟิลวันนี้ขับ ไอ้นี่ครับ สีสันสดใสครับคันนี้ สวยนะครับ สวยงาม แล้วแต่ใครชอบนะครับชอบอู่ไหน ชอบอู่ไหนเราก็ซื้ออู่นั้นครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่า อ่า อู่นั้นอู่นี้นะครับมันอยู่ที่รถนะครับที่เราไปเลือก รถที่มาจากญี่ปุ่นถ้าสภาพดีอู่ไหนมันก็ดีหมดแหละครับ อยู่ที่ราคาตกลงกันด้วยแต่คันนี้แปดแสนแปดถือว่า โอ้ ราคาถือว่าแข็งอยู่นะปกติเดก้าเนี่ยแปดแสนห้านะครับ น่าจะเป็นชุดแต่งนะครับ น่าจะเป็นหัวเอ่อ ที่มีก้านปัดน้ำฝนอยู่ตรงกระจกนะครับตัวนี้
กูก็เดินไปเดินมาปวดหัวที่เดินเดิน
<laughs> นี่ นะครับ มีอันนี้ด้วยครับ
เอาเอาเอา เอา โอ้มึนไปหรอวะ
แปดแสนแปดป่ะดิ
มึน
ฮะ ซื้อซื้อบ่มีกันชนนี่จิแปดแสนแปด
โอ้ยเขาถอดออกอะไรกับนี่เขาถอดออก
เต อ๋อ บอกพี่น้องนี่ไม่น้องบ่หูเนาะ
เงิน
เครื่องเท่าไหร่นี่
ร้อยเก้าห้า
อ๋อสวยนะครับนี่คันนี้
ของน้องเขาออกได้เฮ้ยว่าเป็นสิบ้างสี่หามือนี่บ่
ฮะบ่ท่านพอสองเดือนแล้วว่าสี่หามือ
สี่หามือ เขาได้แรงงานเลยบ้างสามสี่งานอยู่ตัว
ครับ
โอ้ ดีนะมาไงเนี่ย
แท็กซี่งามแต่ว่า
ว้ายรถที่สองงานอยู่ขั้นตัว
เป็นแต่เป็นแต่ได้เห็นเป็นแต่ได้เห็นเครื่องไงขึ้นรถบักอาดบ่
งาน ก็หาริมเลย บอบอ เอาอันนี้เครื่องอันนี้บ่ได้เรียกนี่พี่ดาบเราเรียกมาให้เองเลย
เต้ เต้
หัวมันนี่เราเรียกเครื่องไม่ดีเตี๋ยวอยู่ ท่านนี่บ่บ่ค่อย
กูบ่ทันทันได้ว่าอย่างเดียวเลย
โอ้กระเป๋าพันละ
บักบักอามวะเนี่ย
แมน
อาม
ผู้ใดน่ะลูกสิอยู่ข้างในอะ
ลูกเตะกับเมียเตะ
ฮะมีอยู่ที่
อาม
เห็นคนอยู่ในนี่ไหม
ว่าแมนนั่น
ไม่แม่นรถบักอามดิเนี่ย
โอ้ โรบักอามนี่โรบักอาด
มึงลองมานี่ด้วย
บอกไม่กับล่ารถอามมาตรงมาดอกไง
ขี่ขี่สุดตังก่อนไป
สีเขียว
โอ้ยหัวหน้าที่มาสีเขียวเนาะมันเขียวหมดหนา
มันเป็นยังไปซื้อรถบังคับไปเขาเห็นสีเขียวไหม
บ่ได้บังคับ เพราะว่าสีสีกันแหละไอ้มันยัง
เอา ขันบ่เห็นสีเขียวกับบ่ให้เรียนน้ำแม่นบ่อาม
ไอ้ครับ
ครับไอ้บ่ถือบ่
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คันลูกน้องไปซื้อรถมากับบ่เห็นสีเขียวกับบ่ให้เรียนน้ำอันนี้ความจริงบ่
นี่นี่นี่คันนี้คันนี้ไล่ขาเราเวียสีเขียวมานะจะนี่ไล่ออกมานะปีหน้าเฮ็ดบาปเราคักเราก็ทั้งเฒ่าทั้งหยังเนาะ
เออ เอ อมึง มึงเป็นนั่นสิอย่างมึงเป็นนั่นดิ เพื่อนนะมึงเป็นนั่นดิอย่าง
ไอ้สีเกิดมาก่อนในของผม ลอกไหม
เบิ่งสิมึงไหลรถไมโครออกมันบ่แม่นสีเขียว
ผมบอกหลายเที่ยวดิ
เออ
ว่าคันมีเงินซื้อไม่มานะไว้ซื้อสีเขียวอยู่มานะแต่สีเกิดอยู่บนนั้น
อีหยัง
สีเกิดในรถยังยัง
เอามึงก็จังหูว่ามีสติกเกอร์ซั่นดิ
อยู่หลังบ่อนั่งบ่อแล้วเนาะ
ไปไปไปเอาให้เขา
บ่แม่นบ่มีดอกหลังบ่น่ะ
เอามามาบอกแล้วเนาะ
เอาให้มันเลยพี่
ดินด่วนก็ขับไม่ยอมลงเลยอ่ะ
โอ้ยไงเด้อมาหน่อยไหม
อ๋อ ครับผมสติกเกอร์ตัวใหม่
อืมงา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 ม
เอายัง
อู้ตัวไหนดิ
อืม
อู้แก้วแก้วแก้ว
ร้อยสี่สิบบาทโอ้ โอ้ยจะเป็นหมากกวนคนข้างเนาะอาจารย์ออดน้ำอาจารย์ออดไหลหาดข้างเนาะ เออ มาบ่อไหนเขาก็ใช้ให้ตักบ่อนั้นแหละครับผม คนของประชาชน หอมแดงหอมแดง ครับผม
อ๋อแม่นไหม
เอียงลงมาเอาตัว มึงคือว่า <laughs> ไอ้โทรศัพท์ร้อนแม่ไปเอาแต่แม่
มันเป็นหยัง
เอาไปให้ไอ้นั่นน้ำ ครับผม
ให้ไปนี่
ให้เด็กคันนั่นดิผู้ใดเสียเอาก็ให้เขาลดกูจะคันเอาอีก
ไม่เอาลูกไม่ขึ้นเลย
การนันลากูให้เพื่อไปแล้ว กูให้เพื่อไปแล้ว ดินด่วนได้เปรียบนะ ใช้ครูนินเป็นคนถ่ายคลิป แล้วตัวเองไปตากแอร์ไหม สมไม้รีวะ โอ้ตักได้คล่องดีครับ
รถน้องสาหรือเอาเดียวเอาแค่ดิน
เอาแค่ดินมันเป็นไฮหน้าดินี่เธอ
พระเจ้าสิพัฒนาเฮ็ดสาจังซี่
บ่ได้ทำทามันเขาเออมามันบ่ได้กินเขาขันรอลงหอดดินเหนียวเนี่ยมันจังสิอยู่น้ำ นี่นี่ นี่นะครับ
บ่ได้กินข้าววันนี้สิเฮ็ดหน้าคือเก่าบ่
ฮะ
เฮ็ดหน้าคือเก่าบ่บัดนี้
เฮ็ดน้ำสิเพียงแข่งไปยังปีแรก
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มั่วอีหลีว่ะลูกพี่ไหม <laughs> เขาบอกออกไส้อย่างเดียววะ
จัดงานเหมาเนาะ คันนี้คันขาว
บักบักยางมาบักอามมาครับบักยางมาบ่ไปบ่ไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่เขาแก้ทีไรนี้ปีหน้ามานะมันบังคับก็เห็นรถเป็นสีเขียวมาเลยที่มันนะ <laughs> อันนี้เสี่ยอามเป็นคนบอก
ถ้าถ้ามันไปลอกได้นั่นน่ะ
มาเป็นยังหรอ นี่ครับหมดทั้งทีมนี่มีฮีโน่อยู่คันเดียวนะครับ เป็นรถที่สายพันธุ์แรงครับ
น้อยเดี๋ยวก็ว่าไล่ไปอั่นขายซื้อซื้ออีกอยู่
เอ้า บักยางแล้วก็นี่ฮีโน่ก็ใส่เสื้อเผาอีซู เออ ใส่เสื้อเผาอีซูเสยเลยไหมเฮ้ยก็ดีแต่ว่า เขามีแต่อีซูมาใส่เสื้อเผาฮีโน่เห็นแต่คันนี้แหละฮีโน่ มาใส่เสื้อเผาอีซูซูนี่ไหม แกชอบตรงไหนของอีซูซูเหรอ นี่ไหม เสื้อเผาอีซูซูไหม เออ ถือว่าขับได้คล่องดีนะครับเพราะว่าดูจากพี่วุฒิขับขนาดเป็นคนที่ไม่เคยขับมาก่อนมาขับก็ยังถือว่า ใช้ได้นะ รถสภาพดีครับ ใช้ได้อีกหลายปี มาร์คทีเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยสวยมากครับ มันเป็นรถที่มีมนต์เสน่ห์นะครับรถรุ่นนี้ ผมก็ยังหลงชอบมันอยู่แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ครอบครองครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอามาไว้ในครอบครองสักคัน นะครับ
เต็มแล้ว
ส่วนราคาเนี่ยโอ้โหซื้อฮิตาชิรุ่นใหม่ได้เลยอะสมมติว่าตัวนี้เอา เก้าแสนสี่ใช่ไหม ถ้าฮิตาชิได้ถึงรุ่นห้าเลยนะ อี เอ็กซ์ ขีดห้านะ
รถตลาดต้องการ
ใช่เป็นรถที่ตลาดนิยมมากครับ
อ้าโทรศัพท์ฮอตฮอต
ดีดออกเลยเหรอเอาโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ารถน่าจะไม่มีละไอ้คันหนึ่งรถเท่าแก่แม่งก็ไม่ยอมเอามาใส่ เออยกไปเลยยกไปเลยเออพอดีเพียงมาทางนี้ได้ป่ะเนี่ย เละแน่นอนเลยเนี่ย โอ้ลองดูลองดูเอาเอา <laughs> อะไร
ต้องตักตรงนู้นถึงจะคุณ
บอบอบอจะไปหาเห็ดเถาะ <laughs> ว่าเป็นอาจารย์ออดนี่เลยนะ พูดแล้วก็นึกถึงอาจารย์ออดเนาะมาคีเนาะ ครูหูครูห้าคนเล่นเหรอเนี่ย เดี๋ยวถามความรู้สึกพี่วุฒิก่อนว่าขับรถแล้วเป็นยังไงบ้าง พอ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 ลงมาลงมา ให้ถามความรู้สึกหน่อย มันต้องถามดูว่าคนที่ไม่เคยขับแล้วมาลองขับเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังไง
รับแล้วใช่ไหมคะ รับเลยเนาะ เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาให้
นะ
เดี๋ยวส่งเสื้อผ้ามาให้
ไม่ต้องส่งกางเกงในด้วยเพราะว่าไม่ใส่
โอเค
<laughs> เอามาถามหน่อยลงไหมถามหน่อย เหมือนที่เราไปเนี่ยงาน
ว่าแต่เมียทางหนีแล้วดิ ทุบกระจกออกเลย
<laughs> นี่แหละนี่แหละผมก็ได้ให้เขาเปิดให้ข้างนอกเหมือนกัน
ดียังไง
เอาใครสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์หน่อยพี่ มันเป็นยังไงบ้างขับรถที่ไม่แบบว่าไม่เคยขับมันเป็นยังไง ฮะ มันมันมัน balance เหมือนรถไอ้ทีมงานโทรหนึ่งไหม เอาเอาอีกวะนี่ เอาเอาอีกเฉยวะเอา โอเคโอเคโอเคผมก็จะปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า พี่วุฒิแกติดใจครับมาขี่แกต้องมีสักคันนะพี่วุฒิจริงๆนะ
อ๋อขับแล้วมันจะแต่เบาดี
เออแกต้องมีไว้สักคันหนึ่งเอาไว้หากินแถวบ้านแก ตักห้าเที่ยวสิบเที่ยวก็ยังดี
รักษาค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ